สวัสดีครับ สวัสดีวันตรุษจีนครับเพื่อนๆ อยู่กับผมมาร์ทเหมือนเดิมนะครับ กับช่อง Kin-Kub-You นะครับ เนื่องในปีนี้เป็นปีเสือนะครับ วันนี้เมนูที่ผมจะนำเสนอก็คือกุ้งลายเสือซาชิมินะครับ หนึ่งกิโลกรัม น่าทานมากครับเพื่อนๆดูสี โอ้โหสุดยอดผมชอบมากเลยครับ โอเคครับ มาแนะนำเครื่องเคียงกันก่อนนะครับ มีกระเทียมนะครับ มีตะไคร้ซอย น้ำจิ้มนะครับ เป็นน้ำจิ้มสูตรปลาร้านะครับผม ใส่คู่กับพริกร้อยเม็ดนะครับ มาดูกันครับว่าผมจะทานหมดไหมครับเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ผมขออนุญาตใช้มือนะครับ โอ้โห ดูครับเพื่อนๆ โอ้โหตัวใหญ่มากครับ เห็นไหมครับ อืม อืม อร่อยมากเพื่อนๆ อืม สุดยอดครับเพื่อนๆ อืม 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 เนื้อเขามีความเด้งครับ กรอบมากๆครับเพื่อนๆ อืม ทานคู่กับพริกกับกระเทียมกับตะไคร้นี่เข้ากันมากครับ อืม อืม ฟิน สุดยอดครับเพื่อนๆอร่อยมาก อืม คำโตๆเพื่อนๆ อืม อร่อยมากเพื่อน อืม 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 น้ำตาแตก อืมสุดยอดเลยเพื่อน โอ้ยเพื่อน เหงื่อตกอะ สุดยอดครับเพื่อนๆ อืม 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 อ่าเหงื่อตกแล้วเพื่อนๆ อืม กุ้งตัวใหญ่มากครับเพื่อนๆอืมใสมากครับ อืม อืม ทานทานของเผ็ดมากๆนมช่วยได้นะครับเพื่อนๆ อร่อย มาครับลุยกันต่อครับ อ๋อ Amazing อืม อืม โอ้ น้ำตาแตกแล้วเพื่อนๆอืม แต่หยุดไม่ได้นะครับมันอร่อยจริงๆมาครับเพื่อนๆคำสุดท้าย โอ้ย จุ่มครับจุ่มจุ่ม อืม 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 อร่อยมากเลย เฮ้ยขนลุก นมตบท้ายครับเพื่อนๆโอ้ย ฟิน ครับผมก็หมดกันไปแล้วนะครับกับเมนูกุ้งลายเสือซาชิมิหนึ่งกิโลกรัมนะครับผม โอ้เป็นการต้อนรับปีเสือที่ แสบสันจริงๆครับผมดู ดูจากสีพริกก็น่าจะรู้นะครับโอ้ย ผมเผ็ดมากๆเลยครับผมมาดูกันต่อนะครับว่าคลิปหน้าผมจะทานอะไรให้เพื่อนๆดูอีกรับรองว่า ไม่แพ้จานนี้แน่นอนครับรอติดตามชมดูได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับอืม